สารคดีชีวประวัติของเสือโคร่ง นักล่าผู้ยิ่งใหญ่แห่งพงไพร เสือโคร่งเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่จัดอยู่ในวงศ์เดียวกับแมว เป็นสัตว์นักล่าขนาดใหญ่ที่มีความแข็งแกร่ง ความยิ่งใหญ่ และความสวยงาม ทั้งยังถือว่าเป็นสัตว์ที่อยู่ในระดับสูงสุดของห่วงโซ่อาหาร มีบทบาทสำคัญในการรักษาความสมดุลของระบบนิเวศ เป็นสัตว์ที่มีถิ่นอาศัยอยู่ในทวีปเอเชีย และเป็นที่รู้จักกันดีในฐานะสัตว์ป่าที่เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ ประวัติศาสตร์และเสือโคร่ง จากหลักฐานทางบรรพชีวินวิทยาเชื่อว่าเสือโคร่งมีบรรพบุรุษที่เป็นแมว ยุคก่อนประวัติศาสตร์มีวิวัฒนาการมาเรื่อยๆ จนกลายมาเป็นเสือโคร่งในปัจจุบัน ประมาณเมื่อ 2 ล้านปีก่อน โดยพวกมันมีการแพร่ขยายจากภูมิภาคตะวันออกของทวีปเอเชียไปยังทวีปอื่นๆ แต่ปัจจุบันนี้ถิ่นอาศัยของเสือโคร่งถูกจำกัดให้เหลืออยู่ในบางพื้นที่ของเอเชียเท่านั้น ลักษณะทางกายภาพ เสือโคร่งมีขนาดใหญ่ที่สุดในวงศ์แมว มีน้ำหนักประมาณ 100 ถึง 300 กิโลกรัม ขึ้นอยู่กับชนิดพันธุ์และพื้นที่อาศัย โดยลำตัวของมันยาวประมาณ 2-3 เมตร ไม่รวมความยาวของหาง ซึ่งลักษณะลายพาดบนตัวที่เป็นเอกลักษณ์ทำให้เสือโคร่งแต่ละตัวสามารถจำแนกได้ง่าย ลายพาดของเสือโคร่งถือเป็นลายที่มีความเฉพาะตัว เหมือนลายนิ้วมือของมนุษย์ ขนของเสือโคร่งจะมีสีตั้งแต่สีส้มอมน้ำตาล ไปจนถึงสีส้มเข้ม และมีลายพาดสีดำตามลำตัว ลายพาดเหล่านี้ช่วยอำพรางตัวในป่าได้เป็นอย่างดี ทำให้สามารถล่าลูกเหยื่อได้ง่ายขึ้น นอกจากนี้เสือโคร่งยังมีความสามารถในการว่ายน้ำได้ดีมาก ทำให้พวกมันสามารถล่าหรือหาอาหารในพื้นที่ใกล้แหล่งน้ำได้ดี ชนิดย่อยของเสือโคร่ง เสือโคร่งแบ่งออกเป็นชนิดย่อยหลายชนิดตามถิ่นที่อยู่อาศัย ซึ่งบางชนิดได้สูญพันธุ์ไปแล้ว โดยชนิดย่อยของเสือโคร่งที่ยังคงหลงเหลือในธรรมชาติได้แก่ เสือโคร่งเบงกอล พบในอินเดียและประเทศแถบเอเชียใต้ ถือเป็นชนิดย่อยที่มีจำนวนมากที่สุด เสือโคร่งอินโดจีน พบในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงประเทศไทย เสือโคร่งไซบีเรีย หรือเรียกว่าเสือโคร่งอามูร์ เป็นชนิดที่มีขนาดใหญ่ที่สุด พบในป่าของไซบีเรียในรัสเซีย เสือโคร่งสุมาตรา พบเฉพาะบนเกาะสุมาตราเท่านั้น เป็นชนิดที่มีขนาดเล็กที่สุดในบรรดาเสือโคร่งทั้งหมด ชนิดย่อยบางชนิดเช่น เสือโคร่งชวา เสือโคร่งบาหลี และเสือโคร่งแคสเปียน ได้สูญพันธุ์ไปแล้ว เนื่องจากการล่าของมนุษย์และการสูญเสียถิ่นที่อยู่อาศัย พฤติกรรมและการล่าเหยื่อ เสือโคร่งเป็นสัตว์ที่มีลักษณะของการดำรงชีวิตแบบโดดเดี่ยว โดยทั่วไปแล้วพวกมันจะล่าเหยื่อเพียงลำพัง เสือโคร่งมักออกล่าในช่วงพลบค่ำหรือกลางคืน โดยอาศัยการลอบเข้าหาเหยื่ออย่างเงียบเชียบ เมื่อเข้าใกล้เหยื่อได้ในระยะที่พอเหมาะ จะใช้แรงอันมหาศาลในการกระโดดเข้าจับเหยื่อทันที โดยเหยื่อที่เสือโคร่งนิยมล่าได้แก่ เก้ง กวาง และหมูป่า การล่าเหยื่อของเสือโคร่งมีความแม่นยำและรวดเร็ว โดยปกติมันจะพยายามกัดเข้าที่บริเวณคอหรือหลอดลมของเหยื่อ เพื่อให้เหยื่อขาดอากาศหายใจและตายอย่างรวดเร็ว เสือโคร่งเป็นสัตว์ที่ต้องการพื้นที่ในการล่าเหยื่อกว้างขวาง เมื่อพื้นที่ที่อยู่อาศัยลดน้อยลง อาหารและเหยื่อในธรรมชาติจึงลดลงตามไปด้วย ทำให้เสือโคร่งต้องออกล่าหาเหยื่อในหมู่บ้านมนุษย์บ่อยขึ้น การผสมพันธุ์และการเลี้ยงลูก เสือโคร่งเป็นสัตว์ที่มีการผสมพันธุ์แบบไม่ยึดติดกับฤดูกาล เมื่อเสือโคร่งตัวเมียพร้อมผสมพันธุ์ มันจะปล่อยกลิ่นและเสียงร้องเพื่อดึงดูดตัวผู้ หลังการผสมพันธุ์เสือโคร่งตัวเมียจะตั้งท้องนานประมาณ 3-4 เดือน และจะออกลูกครั้งละ 2-4 ตัว ลูกเสือที่เกิดใหม่จะยังมีสายตาไม่สมบูรณ์ และต้องพึ่งพาแม่ในการหาอาหาร และปกป้องจากอันตราย แม่เสือจะสอนลูกในการล่าและฝึกให้พวกมันมีทักษะการเอาตัวรอด โดยลูกเสือจะอยู่กับแม่ประมาณ 2-3 ปี ก่อนจะแยกตัวไปใช้ชีวิตอย่างอิสระ พฤติกรรมการเลี้ยงลูกของเสือโคร่งทำให้มันสามารถส่งต่อทักษะการล่าและการเอาตัวรอดในธรรมชาติได้อย่างดี สถานะการอนุรักษ์และภัยคุกคาม ปัจจุบันเสือโคร่งถูกจัดให้เป็นสัตว์ที่เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์จากธรรมชาติ เนื่องจากหลายปัจจัย เช่น การสูญเสียถิ่นที่อยู่อาศัยจากการบุกรุกของมนุษย์ การล่าเหยื่อเพื่อเอาหนังอวัยวะของมัน รวมถึงการทำลายพื้นที่ป่าที่เป็นแหล่งอาหารของเสือโคร่ง โดยเฉพาะในบางพื้นที่ที่เกิดการลักลอบค้าสัตว์ป่าและอวัยวะของเสือโคร่งเพื่อทางการแพทย์แผนโบราณ หลายองค์กรทั้งภาครัฐและเอกชนได้พยายามฟื้นฟูและอนุรักษ์ประชากรของเสือโคร่ง เช่น การจัดตั้งเขตอนุรักษ์ธรรมชาติ การเพิ่มการป้องกันและการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวด รวมถึงการศึกษาและเพิ่มความตระหนักรู้ในชุมชนให้ตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์เสือโคร่ง เพื่อให้เสือโคร่งสามารถดำรงชีวิตและเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติอย่างยั่งยืน สรุป เสือโคร่งไม่ใช่เพียงแค่สัตว์ป่าที่มีความงดงาม แต่ยังเป็นสิ่งสำคัญต่อระบบนิเวศของป่า การรักษาประชากรของเสือโคร่งให้คงอยู่จะช่วยส่งเสริมความหลากหลายทางชีวภาพของพื้นที่ป่าและช่วยป้องกันการล่มสลายของระบบนิเวศ เราทุกคนสามารถมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์เสือโคร่งได้ด้วยการสนับสนุนองค์กรอนุรักษ์สัตว์ป่า ช่วยลดการทำลายถิ่นที่อยู่ของสัตว์ และส่งเสริมการใช้ทรัพยากรทางธรรมชาติอย่างยั่งยืน